PE Price Earning Ratio เป็นอัตราส่วนทางการเงินที่ใช้แสดงราคาปัจจุบันเทียบกับผลตอบแทนที่ทำได้ในอดีต 4 ไตรมาสที่ผ่านมา PE ที่ถูกหมายถึงหุ้นราคาถูกควรค่าแก่การสะสมหรือไม่ Video นี้ได้แสดง PE ของเซ็ต26 ปี และลักษณะของ PE ที่ผ่านมา PE ใน 26 ปีที่ผ่านมาของเซ็ตมีค่าเฉลี่ยที่ PE เท่ากับ 14 การซื้อที่ระดับ PE ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีจริงหรือไม่ จากภาพพบว่ามีหลายครั้งที่ PE ถูก แต่หลังจากนั้นเซ็ตได้ปรับตัวลดลง และก็มีหลายครั้งเช่นกันที่เซ็ตได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น กลยุทธ์การเลือก PE ราคาถูกไม่ได้มีความแม่นยำมากนัก ในทางกลับกัน ถ้าเลือก PE แพง ก็มีจำนวนครั้งที่ได้กำไร เซ็ตปรับตัวเพิ่มขึ้น จำนวนครั้งนี้ใกล้เคียงกับจำนวนครั้งที่ขาดทุน เซ็ตปรับตัวลดลง การเลือก PE ถูกหรือแพงก็มีความแม่นยำที่ใกล้เคียงกัน อัตราส่วนที่กำไรและขาดทุนก็มีอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกัน คือผิดครึ่งหนึ่งถูกอีกครึ่งหนึ่ง การเลือก PE ถูกหรือแพงเป็นกลยุทธ์ในการเข้าซื้อ ไม่ได้สร้างความแม่นยำที่สูงมากนัก มีลักษณะคล้ายกับ indicator ทางเทคนิค ที่ความแม่นยำก็ไม่มากนักเช่นกัน แต่การทำความเข้าใจอาจง่ายกว่ามาก เพราะการคำนวณไม่ยุ่งยากและใกล้เคียงกับธรรมชาติการทำธุรกิจ ที่เปรียบเทียบราคาที่ต้องจ่ายไปเทียบกับผลตอบแทนที่ได้กลับมา แม้ผลตอบแทนนั้นจะเป็นผลตอบแทนในอดีตก็ตาม ธรรมชาติของ PE ในเคสปกติทั่วไป ซึ่งพบเห็นได้ง่ายและบ่อยครั้ง ราคา P จะเป็นราคาปัจจุบันถ้านำมาเทียบกับ E earning ที่เป็นอดีต ในเคสปกติ P มักจะมีการตอบสนองกับ E ปัจจุบันมากกว่า ในช่วงเริ่มต้นจะพบว่า PE แพง เพราะ E เป็นของอดีต แต่ P ตอบสนองความคาดหวัง E ในปัจจุบันไปแล้ว เมื่อประกาศ E earning มาแล้ว ความคาดหวังของ E ที่จะเพิ่มมากขึ้นก็ยังคงอยู่ P ก็อาจตอบสนองความคาดหวังนี้อยู่ PE ก็ยังคงแพงต่อไปได้ เมื่อ E ขึ้นมาถึงจุดสูงสุด แต่ P ได้ปรับตัวลดลง PE ที่คำนวณได้จะมีค่าที่ดูเหมือนถูก แต่เมื่อประกาศผล E ออกมา E ปรับตัวลดลง P ก็ยังปรับตัวลดลงได้อีก เพราะคาดหวังถึง E อนาคตที่อาจเกิดขึ้น การซื้อ PE แพงแล้วไปขายใน PE ถูก ในเคสปกตินี้กลับเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสม ของแพงเราซื้อเมื่อของถูกเราขาย ของถูกต้องมีเหตุผลของความถูก ไม่ใช่เหตุบังเอิญ เคสปกตินี้จะพบเห็นได้ทั่วๆไปในหุ้นปัจจุบัน ซึ่งข้อมูลข่าวสารเป็นสิ่งที่หาง่าย การตอบสนองของราคาต่อข้อมูลจะรวดเร็ว เป็นไปลักษณะสะท้อนความเป็นจริง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่เข้าใจได้ เคสพิเศษ e-earning มีทิศทางเพิ่มขึ้น แต่ P price ไม่ได้ตอบสนองต่อผลประกอบการที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น เคสนี้จะพบว่า PE ถูกสม่ำเสมอ จนกระทั่ง E ปรับตัวลดลง PE จึงจะมีค่าที่แพง การซื้อ PE ถูกและไปขายที่ PE แพง จะเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสมในเคสนี้ แต่ถ้าพิจารณาความเป็นไปได้ ในยุคข้อมูลข่าวสารที่นักลงทุนค้นคว้าหาข้อมูล ความคืบหน้าของข่าวจริงข่าวลือได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงก็รู้ทั่วถึงกันทั้งตลาด ไม่ใช่แค่ห้องค้าแบบในสมัยเมื่อ 20 ปีก่อน ที่การติดต่อสื่อสารด้วยโทรศัพท์มีใช้แค่ในธุรกิจห้องค้าเท่านั้น เคสพิเศษแบบนี้จะปรากฏในตำราแนะนำให้ค้นหาหุ้นราคาถูกที่มีมูลค่าสูงกว่าราคา หรือราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสที่สร้างกำไรได้อย่างดี แต่โอกาสที่เกิดขึ้นมีมากและบ่อยครั้งเพียงใด ในยุคข้อมูลข่าวสารที่หาได้ง่ายและแพร่หลาย ถ้าเป็นยุคที่ต้องอ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์ฉบับเช้า เคสพิเศษแบบนี้คงหาได้ง่ายเมื่ออ่านหนังสือพิมพ์ แต่ถ้าเป็นยุคปัจจุบัน ข้อความทางไลน์สามารถแพร่ให้คนเป็นแสนๆคน อ่านได้ในไม่กี่วินาที การหาเคสพิเศษแบบนี้จะเป็นเรื่องโชคดีอย่างมหาศาลอย่างมาก ทิศทาง E กับ PE ในขณะที่ E earning เพิ่มขึ้นหรือลดลง PE แพงหรือ PE ถูก ก็ไม่ได้บอกอะไรกับทิศทางของ E earning แต่อย่างใด การซื้อที่ PE แพงหรือถูก ก็บอกไม่ได้ว่าทิศทาง P หรือ E จะไปทิศทางใดเช่นกัน เนื่องจากการเลือกซื้อที่ PE ถูกหรือ PE แพง ไม่ได้สร้างความได้เปรียบเหนือ indicator หรือวิธีการใด ๆ กลยุทธ์นี้มีความแม่นยำใกล้เคียงกับระบบใด ๆ ที่ความแม่นยำประมาณ 50% เพียงแค่นั้น PE เป็นแค่ snapshot หรือภาพสะท้อนในช่วงสั้นของอัตราส่วนทางการเงิน ไม่ได้สะท้อนถึงความสามารถของบริษัทแต่อย่างใด บริษัทที่ดีควรมี e-earning ที่เพิ่มขึ้นสม่ำเสมอต่อเนื่อง แม้ PE จะถูกหรือ PE จะแพง ก็ไม่ได้ทำให้คุณภาพของบริษัทเปลี่ยนไป ราคาที่ PE แพงสำหรับบริษัทที่ดี ก็ไม่ได้หมายถึงราคาหรือมูลค่า Earning จะปรับตัวลดลง แพงแล้วก็แพงต่อเนื่องได้อีก PE ถูกก็บอกไม่ได้ว่าราคาถูกจริง Earning อาจปรับตัวลดลงต่อเนื่องได้ การค้นหาของถูกอาจไม่ได้สร้างความได้เปรียบ ของถูกมักจะมีความจริงซ่อนอยู่เบื้องหลังเสมอ การเลือกบริษัทที่ดีจะเป็นกลยุทธ์ที่ควรกระทำมากกว่าการเก็งกำไรด้วย PE